มาค่ะ มื้อนี้วันนี้จะมาปลูกไอ้นี้นะคะ ปลูกโรสแมรี่นะคะ ไปได้มาลูกชายซื้อมา แล้วเราจะมาเพาะไว้ปลูก ทีนี้ซังซ่าได้ ได้ วิธีปลูกทาง YouTube นะคะซังซ่าจะพาทำนะคะ ในลักษณะให้มันให้ให้ให้มันยังนะคะ ให้มันเหลือนะคะโรสแมรี่หอมมากค่ะ ใส่สเต็กใส่เครื่องอะไรที่เราชอบหอมๆสมุนไพรอะค่ะ ซื้อมาด้วยต้นนี้ราคาร้อยห้าสิบนะคะ ช่างซ่าจะทำให้เขาแตกยอดหรือขยายพันธุ์ให้เขาไว้นี่แบ่งปันเพื่อนค่ะ ถ้ามันเป็นนะ ทีนี้ช่างซ่าจะ ไปศึกษาดูเขาบอกว่าอยากน้ำขังแล้วโดน ให้ดินร่วนซุย อย่าให้น้ำขัง รดน้ำพอประมาณ สังเกตเชื้อราหรือเพลี้ยลงใบ ให้ อ่าใช้ ให้ใช้อ่า ก็เหมือนยาฆ่าแมลงทั่วไปนะคะ ถ้าเจอ แต่รากอย่าให้อมน้ำแล้วดินที่ปลูกก็ให้ร่วนซุยนะคะ พวกแกลบพวกใบไม้พวกอ่า ร่วนซุยอ่ะ พวกร่วนซุยไม่ใช่ดินแน่นนะคะ พวกกาบมะพงมะพร้าวอะค่ะ นะคะ มาช่างซ่าจะมาผสมดินปลูก น้ำอย่าขังนะคะ โดนแดดพอประมาณนะคะ เขาชอบแดดค่ะ น้ำไม่ขังระวังเชื้อรา แล้วก็ ถ้ามีเชื้อราใบเป็นสีน้ำตาลก็ฉีดยาฆ่าแมลงทั่วไปค่ะ แต่ที่แน่ๆไฮไลท์คือหนึ่งอย่าอมน้ำสองดินร่วนซุย นะคะ มาค่ะ ทางซ่า จัดไอ้แบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก้นก้นกระถางนี้จะเป็นเป็นก้นรั่วค่ะ ที่เหลือก็คือเอาตะแกรงมากลัวแบบว่า อ่าเวลาเวลาดินเข้าไปอุดตรงรูรั่วของกระถางที่เราใส่กระถางนะคะ ยังไม่ผสมดิน ให้ให้น้ำมันไหลลงได้ดีอะค่ะ มา มาค่ะ ช่างซ่าเอาใบไม้แห้งนะคะ ที่จะเป็นปุ๋ยลงข้างล่างนะคะ ใบไม้แห้ง คือให้มันร่วนซุยอะค่ะ ดินอย่าให้มันแน่น เนี่ยค่ะ โดนแดดพอประมาณว่างั้น ช่างซ่าก็ ผสมดินปลูก ดิน เนี่ยค่ะ เตรียมดิน ที่มีใบไม้ร่วนซุยนะคะ ทีนี้ หลังจากผสมดินเสร็จนะคะ เราก็ รดน้ำค่ะ